เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าดูด ควรปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า ตรวจสอบสายไฟและปลั๊ก ควรตรวจสอบสภาพสายไฟปลั๊ก และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่อย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ที่มีสายขาดหรือฉีกขาด บำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้า ควรให้ช่างผู้ชำนาญตรวจเช็คและซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุดโดยเร็ว 2. ใช้อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูด ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูด GFCI RCD อุปกรณ์นี้จะตัดการจ่ายไฟทันทีเมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล ช่วยลดความเสี่ยงจากไฟฟ้าดูดในบริเวณที่มีความชื้นหรือใกล้น้ำ ใช้เบรกเกอร์ที่เหมาะสม เลือกใช้เบรกเกอร์ที่สามารถตัดไฟอัตโนมัติเมื่อมีการใช้งานที่ผิดปกติ การใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากครับ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าใกล้น้ำหรือในสถานที่ที่มีความชื้นสูง เช่นห้องน้ำหรือห้องครัว ที่ไม่มีการระบายอากาศที่ดี นอกจากนี้ เมื่อใช้งานหรือซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า ควรแน่ใจว่ามือแห้งและสวมถุงยางนิรภัย ที่มีคุณสมบัติเป็นชนวน การติดตั้งและปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับ ระบบสายดินที่ดี จะช่วยระบายกระแสไฟฟ้าเราและลดความเสี่ยงไฟฟ้าดูด และอย่าลืมให้ช่างไฟฟ้าที่ได้รับการรับรองทำการติดตั้งและตรวจสอบระบบไฟฟ้า เพราะการตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุ การเรียนรู้และปฏิบัติตามคำแนะนำก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามครับ ก่อนใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ควรอ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ผลิตอย่างเคร่งครัด ควรมีการให้ความรู้หรือฝึกอบรม เกี่ยวกับการใช้งานไฟฟ้า และมาตรการป้องกันอันตรายในครัวเรือนหรือสถานที่ทำงาน การปฏิบัติตามข้อแนะนำข้างต้นจะช่วยลดความเสี่ยงจากไฟฟ้าดูด และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน อย่าลืมตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยสำหรับการใช้งานทุกครั้ง